ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ในโอกาสอันเป็นมหามงคลสมัย ข้าพระพุทธเจ้า พลเอก Songkitti Jakkabath ขอพระราชทานพระบรมราชโองการ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งองค์พระสยามเทวาธิราช พระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลให้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระชนพรรษายิ่งยืนนาน สถิตเป็นมิ่งขวัญของ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ตราบนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ